สวัสดีครับวันนี้ สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์นะครับเราจะมาแนะนำให้ท่านรู้จักกับต้นทองหลางน้ำนะครับซึ่งเป็นพืช ตระกูลถั่วยืนต้นนะครับวันนี้ทองหลางน้ำใบเขาก็คือเขาจะมีสามแฉกนะครับ ใบก็จะมีสาม สามใบต่อหนึ่งก้านนะครับสามใบย่อยนะครับ ก็ที่สำคัญครับประเด็นที่สำคัญก็คือที่ปมราก รากของทองหลางน้ำนะครับซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับพืชตระกูลถั่วโดยทั่วไปก็จะมีปมไรโซเบียมนะครับเขาเรียกปมอยู่ที่รากนะครับปมนี้ จะมีแบคทีเรียอยู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อไรโซเบียมนะครับทำหน้าที่ ตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศ มาไว้ที่ปมรากนะครับในอากาศมีไนโตรเจนอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เขาก็ทำหน้าที่ตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศมาไว้ที่ปมราก เต็มไปหมดนะครับต้นทองหลางกิ่งนี้นะครับอายุเพียงเดือนกว่าๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราดึงออกมานะครับรากเขาแตกมากมายนะครับ ทำหน้าที่ในการชอนชัยนะครับพรวนดินนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนเห็นไหมครับนี่คือปมรากให้เห็นชัดๆนะครับว่าหน้าตาของปมไรโซเบียมเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆนะครับเป็นเม็ดๆนี่นี่ขนาดอายุเดือนกว่าๆเองนะครับแต่ถ้าอายุก็หลายปีสิบปีนะครับเขาจะมีมากมายมหาศาลขนาดไหน นะฮะเพราะฉะนั้นใต้ต้นทองหลางเนี่ย พืชทุกอย่างที่ไปปลูกไว้ก็จะมีความเจริญเติบโตนะครับอันนี้ปมหลุดมาแล้วครับอยู่ในมือนะฮะนะปมก็กลมๆอย่างเงี้ยครับอ่านะครับถ้าต้นแก่ๆก็จะมีหลาย ปมมากมายนะครับ ให้ท่านได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นพืช ที่อาศัยกับต้นทองหลางนะครับ จะมีประโยชน์มากทองหลางก็จะให้ร่มเงาที่พอดีนะครับและก็จะให้ปุ๋ยจากใบที่ร่วงหล่นนะครับจากใบที่ร่วงหล่นนะครับเขาจะให้ปุ๋ย กับพืชของเราไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดอะไรก็แล้วแต่กล้วยหอมทองกล้วยเล็บมือนางนะครับ ก็จะงดงามมากนะครับ นะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำ ว่าทำไมทองหลางถึง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับปลูกแล้วก็เป็นทำเกษตรอินทรีย์ได้สบายๆนะครับนี่คือทางเลือกของเรานะครับ โอเควันนี้ก็ขอแนะนำเอานี่คืออะไรครับชันโรงครับมาใส่อยู่นะครับ ชันโรงนะครับอันนี้เป็นของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเขาก็ มาแยกรังมาอยู่ตามโพรงนี่ก็ด้วยครับนี่ก็ชันโรงครับเห็นไหมคือถ้าอินทรีย์ก็จะมีความปลอดภัยนะครับก็จะมีความปลอดทุกอย่างมาอยู่กับเราได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ